สวัสดีค่ะ วันนี้จุ๋มจะพามาดูไวท์คิงที่เราทำผลกันไว้นะคะ ตอนนี้นะคะ ตาแตก ออกมาแล้วก็เป็นกิ่งอ่อนแล้วก็เนี่ยนะคะ สิ่งที่ได้ตามมาคือผลนะคะ ออกมาแล้วนะคะ ไวท์คิงต้นนี้เป็น ครั้งแรกนะคะ ที่ทำผลเนาะนี่นะคะ ครั้งแรก อันนี้ที่ดูเป็นครั้งแรก ผลเขาจะยังมีแหว่งอยู่นะคะ แต่ถ้าผลโต จนสุกแล้วนะคะเขาก็จะเต็มนะคะ แต่ถ้ารอบสองเนี่ย จะดีกว่านี้เลยค่ะ ดีกว่านี้หมายถึงว่ามันจะเต็มกว่านี้นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ทำนะคะจุ๋มจะมาอัปเดตให้ดูก่อนนะคะ ว่าเนี่ยเขาแตกตาออกมาแล้วเขาดกมากเลยค่ะ ทุกคน เนี่ย ต้นนี้อายุ2 ปีนะคะ แล้วก็ไม่เคยทำผลเขาเลยนะคะ ดกมากเลยค่ะ นี่นะคะ มันสุดยอดมากเลยค่ะ นี่ อันนี้จะมาอัปเดตให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยว ถ้าผลเขาโตกว่านี้นะคะ ใหญ่กว่านี้แล้วก็สุกนะคะ เดี๋ยวจุ๋มจะมาอัปเดตอีกรอบนะคะ นี่ มันดกมากเลยค่ะทุกคน ที่จริงอ่ะ ผลเขาดกกว่านี้นะคะ แต่ว่า เราทำผลครั้งแรกนะคะ แล้วก็ ต้นนะคะ ต้นเขาอาจจะยังเลี้ยงไม่ไหว หรือต้นไหนผลไหนที่ไม่สมบูรณ์นะคะ เขาจะทิ้งลูกเองนะคะ เขาจะทิ้งเลย แต่ว่าไม่ทิ้งหมดนะคะ จะยังมีให้เราได้กินนะคะ เนี่ยเยอะเลย ถือว่าดกเลยนะคะ ไวท์คิงนะคะ ไวท์คิงเป็นหม่อนผลยาว แล้วก็ใช้เวลาในการเก็บสะสมอาหารจะ นานกว่าหม่อนผลยาวอย่างอื่นนะคะ นานกว่าไต้หวันสตรอเบอรี่ นานกว่าไต้หวันแม่ช่อ นานกว่า หม่อนผลยาวตัวอื่นๆนะคะ แต่ว่าพอเขาพร้อมแล้วนะคะนี่ค่ะ เขาจะดกมากเลยนะคะ ต้นนี้ พอผลเขาสุกนะคะ เขาจะมีรูปทรงอวบอิ่ม แล้วก็เป็นสีน้ำผึ้งหรือสีเหลือง สีเหลืองอมเขียวอ่อนนี้นะคะ รสชาติจะเหมือนน้ำผึ้งเลยนะคะ น้ำผึ้งเลย ทั้งกลิ่นและรสชาติจะเหมือนเลยนะคะ เนี่ย จุ๋มก็ให้สปริงเกอร์เขา2ตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ขี้ไก่นะคะ ใส่ขี้ไก่แล้วก็ปุ๋ยสูตรผสมเข้าไปนะคะ ช่วงนี้ก็คือจะไม่ให้เขาขาดน้ำเลยนะคะ เพราะว่าผลเขาจะได้ตึงนะคะ แล้วก็น่ากินมาก นี่นะคะ มันโดกมากเลยค่ะ เราดูอย่างนี้เหมือนไม่เห็นผลเขาเนาะ เพราะว่าใบเขาเยอะ เพราะว่าอันนี้เป็นข้อดี ใบเยอะคือเป็นข้อดีก็คือบังนกนะคะ เพราะไม่งั้นเราจะ ไม่ได้กินนะคะ เพราะนกเขาจะจัดการหมดเลยนี่ อยู่ใต้ใบมันมีข้อดีตรงนี้นะคะ ก็คือนก ก็คือหลบนกนะคะ นี่ จุ๋มก็จะ ทยอยทำนะคะ ก็คือไม่ได้ทำทุกต้นนะคะ นี่ ก็คือต้นไหนที่ใบยังไม่ริดไม่หมดหรืออะไรเนี่ย ก็คือปล่อยไปก่อนนะคะ จะทยอยทำต้นที่เขาร่วงหมดแล้วนะคะ เนี่ย เหมือนต้นที่เห็นนี่คือยังไม่ได้ตายนะคะ ก็คือพอเขาแล้งปุ๊บนะคะ เขาก็จะทิ้งใบนะคะ เพื่อเก็บสะสมอาหารนะคะ เพื่อรักษา ชีวิตของเขาถ้าเขามีใบเนาะเขาก็ต้องมีการคายน้ำต้องการน้ำเยอะอะไรเงี้ยค่ะแต่หน้าแล้งเนี่ยเราไม่ให้น้ำเขาอยู่แล้วนะคะตัวนี้ก็คือไม่ได้ให้น้ำนะคะหญ้าก็ยังไม่ตัดนะคะจะทำเฉพาะบางต้นที่พร้อมเท่านั้นนะคะเนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะทยอยทำเพราะว่าถ้าสมมติว่าหมดต้นนี้แล้วเราทำต้นใหม่อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีกินเรื่อยๆนะคะ ผลหม่อนเนี่ยรสชาติหน้าหนาวเนี่ยหรือหน้าแล้งเนี่ยจะอร่อยมากอร่อยมากนะคะมีช่วงฤดูฝนนะคะที่รสชาติเขาจะ drop ลงเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าเขาจะมีรสชาติจืดนิดนึง อันนี้ก็พร้อมแล้วนะคะนี่แต่ว่า ยังไม่ทำผลเขานะคะเดี๋ยวรอล็อตต่อไปอันนี้น่าจะเป็นขาวออสเตรเลียนะคะขอโทษค่ะขาวออสเตรเลียนะคะต้นนี้พร้อมแล้วเหมือนกันค่ะดูตาเขาจะปูดมากนะคะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นอื่นนะคะที่ทำไปด้วยส่วนมากก็คือจะทำตัวไวท์คิงกับไต้หวันแม่ไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะ ต้นนี้จะทำทีหลังต้นก่อนหน้านี้นะคะเนี่ยทำทีหลังก็จะทำเป็นช่วงเป็นช่วงนะคะพอหมดต้นนู้น ก็มาเก็บต้นนี้ต่ออย่างเงี้ยนะคะเนี่ย กำลังออกนะคะเขาจะแตกตาแล้วเอาใบออกมาก่อนนะคะแล้วก็จะเอาลูกมาด้วยอย่างเงี้ย นี่นะคะ ทำเหมือนกันเลยนะคะอันนี้ก็เป็นไวท์คิงนะคะแต่ว่าใบเขายังไม่ร่วงหมดนะคะก็เลย ยังไม่ทำเนาะต้นเขายังไม่พร้อมที่จะให้ผลอันนี้ก็พร้อมแล้วนะคะแต่ว่าเรายังไม่ให้อาหารเขาถ้าใบร่วงหมด ทุกอย่างพร้อมแล้วแต่ว่าเรายังไม่ต้องการที่จะทำผลเขาเหมือนต้นนี้ เราก็ไม่ต้องให้น้ำไม่ต้องให้อาหารไม่ต้องให้ปุ๋ยนะคะเขาก็จะอยู่อย่างนี้จนกว่าจะมีน้ำฝนหรือน้ำที่เรามาลดนะคะเขาถึงจะแตกตาแล้วก็เอาผลมาให้เราแต่ถ้าเรายังไม่ต้องการผลเขาก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละค่ะนี่คือข้อดีของหม่อนก็คือไม่จุกจิกนะคะเนี่ยเวลาต้องการเราก็มาลดน้ำดูแลแต่เวลาไหนที่ยังไม่ต้องการผลเราก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้นะคะเนี่ย นะคะ อันนี้ก็กำลังเป็นผลนะคะอันนี้เป็นไวท์คิง อันนี้เป็นอาซูก้า อาซูก้าในประเทศไทยยังไม่มีใครที่ทำผลได้จริงจังนะคะอันนี้เป็นแบบเคสทดลองเลยนะคะนี่ ต้นนี้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นไต้หวันไต้หวันเนี่ยไต้หวันนี่ทำรอบที่2แล้วนะคะเนี่ยรอบ2รอบ3แล้วนะคะลูกจะสวยมากเดี๋ยวถ้าเขาแตกลูกออกมาเดี๋ยวจุ๋มจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะคะตัวนี้จะเป็นโซนไต้หวันนะคะอันนี้ก็เป็นไต้หวันเหมือนกันก็ปล่อยให้เขาเหลืองให้ใบเขาร่วงไปนะคะเราไม่สนใจละ